โอเค ไอที่เรื่องเซฟของ Android อ่ะ มันรูปไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ผมมีวิธีแก้อยู่ อ่ะ แต่ก่อนอื่น เวลาเราเล่น เราก็เล่นไปเลยเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฉากเข้าไปจากทางนี้ อ่ะ จะเป็นทางนี้แล้วนะ พอเรากดเซฟ เดี๋ยวผมจะเซฟเป็นเซฟสี่นะ ดูดีๆ เซฟสี่ปุ๊บ กดโหลดไป อ่า นี่มันจะไม่ขึ้นนะ รูปมันจะไม่ขึ้น แล้วมันก็ error อย่างนี้ โอเค มันจะ error วิธีแก้โคตรจะง่ายเลย อันนี้กาจอยเพย์ทิ้ง เข้าไอแอปเขียวเนาะ ที่ทุกคนต้องมีอ่ะ แล้วก็ไปไฟล์เกมเลย ผมเอาไอ้เนี่ย ชื่อไฟล์มันก็เนี่ย Fate เนาะ ก็คือตรงไอ้เนี่ยเกม อี เอ็กซ์ อี อ่ะ นี่นี่ EmiyaSanZ อี เอ็กซ์ อี ก็คือเข้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้ แล้วคุณจะเห็นไฟล์คำว่า save save เนี่ย เข้าไป นี่ แล้วก็เข้าไปใน screenshot ผมไม่รู้มันจะมีทำไม จะเห็นไอ้ screenshot สี่ใช่ไหม มัน มันไม่มีรูปภาพ เออ มัน มันตาย ให้กดค้างไว้ รูปภาพ กด rename เนาะ กด copy มัน กดนะคลิกค้างแล้วกด copy เนาะ แล้วไฟล์ เอ้ย อย่าพึ่ง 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 เอาไฟล์ไหนก็ได้ที่มันมีรูปภาพเนี่ย อย่างผม copy ไฟล์สามเลย กด copy แล้วก็วางทิ้งไว้ เอ้ย ให้มันจะเป็นชื่อสาม copy อ่ะ แล้วกด rename เนาะ เอา screenshot สี่ออกมา แล้วจากนั้นก็ลบตัวไฟล์ที่สี่เราออกนะ กด delete ไปเลย อันเนี้ยมันไม่ใช่เซฟนะ มันเป็นแค่รูปเนาะ ยังไม่เข้าใจ แล้วก็คลิกค้างตรงไฟล์สาม copy แล้วก็กด paste เนี่ยวาง โอเค เซฟสี่มันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ย เมื่อได้รูปแล้วเราก็เข้าเกมใหม่ กดโหลด เนี่ย ไฟล์สี่เห็นไหม ก็ไม่ error แต่รูปภาพอ่ะ มันจะไม่ตรงตรงเนี้ย แต่กดโหลดไปอ่ะ มันก็ตรง เห็นไหม เป็นซีนเนี้ย เออ ประมาณนี้ คือเกมเนี่ยมัน มันใช้รูปภาพมา ของ พี ซี เนี่ยปกตินะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ มันเป็นแค่โทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์มันสร้างภาพเองไม่ได้ ก็โทษโทรศัพท์เลย มันไม่รองรับ แต่แบบเนี้ยเราก็เล่นได้เนาะ แบบเล่นไปเรื่อยๆ ถึง ถึงจุดไหนก็ค่อยเซฟเอา เนาะ